สวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะมารีวิว CULT Asset นะครับในราคา หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อย บาทนะครับ หน้าตาเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะครับ วันนี้เราก็เริ่มจากการแกะกล่องก่อนเลยนะครับ คือตัวนี้ ก็ไม่เคยเห็นตัวเป็นๆเหมือนกัน ตัวนี้เป็นตัวปี สองพันยี่สิบสอง นะครับผม เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าข้างในนี้เป็นยังไงนะครับ อันดับแรกนะครับทำการแกะออกมาก่อนนะครับ แกะทุกอย่างเลยนะครับ เพื่อเตรียมการใส่นะฮะ อันนี้คือ เบาะ เราจะรีวิวทีละชิ้นเลยนะครับ เบาะคอมโบเขาครับ ทรงอารมณ์แบบเป็นมิตรนะ สวยอยู่ หลังอานยาวประมาณ น่าจะ สิบแปด เซนนะครับ ไม่เกินนี้นะครับ ตัวนี้มาเป็นสีเหล็กนะครับ สเปคอาจจะพูดผิดไปก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าผมยังไม่ได้ดูสเปคเหมือนกันนะครับ ว่าหน้าตา ที่ให้มาที่เขียนมาเป็นยังไงนะครับ เห็นพร้อมกันเลยนะครับ อันนี้เป็นชุดล้อ ขอบล้อตัวนี้น่าจะเป็นสองชั้นนะครับ แต่ว่าดุมหน้าเป็นลูกปืนเม็ดอยู่ ก็ลื่นอยู่แต่เวลาหมุนมันจะสัมผัสถึงแบบความเป็นลูกปืนเม็ดนะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกครับมัน หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อย บาท กับรถแบรนด์เขานะครับ ตัวนี้เขาแอสเซ มาพร้อมกับยางเขาแวนนะครับ ขนาด สองจุดสี่ นี่ยังไม่ได้เติมลมนะ ก็ใหญ่อยู่นะ ประมาณนี้ ล้อหน้าไม่หนักนะ เบาอยู่นะ แฮนด์น่าจะเป็นแฮนด์ประมาณแฮนด์เก้านะ ปลอกแฮนด์ ปลอกแฮนด์ยาวเลยอ่ะ ปลอกแฮนด์ตัวนี้บีกินนะครับ ให้ปลอกแฮนด์บีกินมานะครับ ตัวนี้นะครับ เขาบีกินนะครับตะเกียบตัวนี้รู้สึกจะเป็นโคโม โคโมเฉพาะทางนะฮะ ยังไม่เป็น full chromo แต่สวยนะ ตะเกียบทำมาสวยเลย ทรงแบบ slim มากเลยอ่ะ stem top load เป็น top load งานหล่อนะ แต่ดีนะ แจ๋วเลยงานเนี้ยบ stem สีเหล็ก รอยเชื่อมสวยมากนะครับ รุ่นนี้จะมีสองสีนะครับ มีสีดำกับสีเหล็กนะครับ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดอาจจะได้รีวิวสีดำ นะครับ ตัวรัดสายเบรกนะครับ ยังเป็นแบบสกรีนเขามาแบบนี้เลยนะครับ มีรอยถลอกหนึ่งจุด ปกติครับ เป็นเรื่องปกติของรอยถลอกนะฮะ ขาจานน่าจะเป็นประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะครับ เท่าที่ดูจากตรงนี้นะครับ เดี๋ยวยังไงผมจะสเปคให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ เรื่องของขนาดขาจานอะไรแบบนี้นะฮะ เพราะอย่างที่บอกยังไม่เห็นสเปคเหมือนกันนะครับ ใส่แฮนด์เข้าไปก่อนนะครับ ใส่แบบคร่าวๆนะยังไม่ได้ต้องล็อกอะไรแน่นหนามากนะครับ ใส่กันเรียบร้อยทีนี้เราใส่ล้อหน้ากัน ล้อหน้าน็อตเป็นน็อตตัวใหญ่มาแล้วนะน็อตเบอร์สิบเจ็ดนะแต่ว่าตัวนี้ยังเป็นแกนเมลอยู่นะครับ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับก็ประมาณนี้ใส่ล้อหน้ามาแล้วนะ ใส่เบาะลงไปครับผมจะใส่แบบให้มันพอดีแม็กซิมัมตรงจุดนี้นะครับ จะได้ดูว่ามันใส่ได้ประมาณไหนนะ บันได บันไดอยู่ในกล่องนี้นะครับ บันไดที่ให้มานี่เป็น บันไดเขานะครับ เป็นบันไดแต่งแล้วนะ นี่ครับเขา โอเคประมาณนี้เดี๋ยวผม เติมลมก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวผมทำรีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งโดยรวม เขาแอสเซทคันนี้นะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อย บาทเท่านั้นนะครับเป็นเรียกว่า BMX Street ยี่ห้อเขาสเปคเริ่มต้นนะครับหน้าตาดูดีเลยนะฮะมาเบรกหลัง แฮนด์เก้านิ้วเฟรมยังไม่ full chromo ตัวนี้แต่อย่าไปเครียดกับมันครับสำหรับคนที่งบไม่ถึงนะครับก็หน้าตาดีอะอยากได้รถที่หน้าตาดีตัวเนี้ยผมว่ามันตอบโจทย์อะแต่ว่าดุมหลังดุมหลังยังเป็นลูกปืนเม็ดอยู่นะครับเพราะว่าตัวนี้มันคือตัวล่างนะฮะแล้วก็เดี๋ยวในส่วนของใบจานใบจานเนี่ยยังเป็นใบจานเหล็กอยู่นะครับแล้วก็โซ่ full link เค เอ็ม ซี นะครับ ขอบล้อสองชั้นแล้วหน้าหลังไม่ได้แต่ง ขาจานประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบจากสายตาที่ดูนี่นะ แฮนด์เก้า stem top load ยาวประมาณห้าสิบมิลนะฮะ ตะเกียบออฟเซ็ตประมาณน่าจะมียี่สิบแปดนะครับตัวนี้นะแล้วก็ดุมหน้าลูกปืนเม็ดขอบล้อสองชั้นเหมือนกันยางเขา นะครับคอเป็น integrate แล้วด้วยกระโหลกเป็นมิดแล้วนะครับก็ เดี๋ยวดูรีวิวอีกทีเต็มๆนะครับตอนนี้ปล่อยมันเละๆไปก่อนเดี๋ยวผมเก็บของแล้วดูรีวิวท้ายคลิปครับผม